หลวงปู่มหาศิลากับความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เทพโลกอุดร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หากท่านใดไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านไป อย่าได้คิดแม้แต่ลบหลู่ มันจะเป็นกรรมติดตัวท่านไปตลอดทุกภพทุกชาติ ถ้าไม่เชื่อจงวางเฉยเสีย หากท่านเคยไปหาหลวงปู่มหาศิลาในสมัยก่อนๆท่านจะเห็นหลวงปู่ยกพระที่ไม่มีเศียรจนชินตาอยู่บ่อยๆ พระอธิษฐานยกพระเสี่ยงทายของหลวงปู่ศิลาคือรูปหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร สาเหตุที่ไม่มีศีรษะ ท่านบอกหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไม่ให้ยึดติดที่หน้าตารูปลักษณ์ บทความเชิงวรรณกรรมและความเชื่อทางศาสนา หลายท่านสงสัยกันมากเกี่ยวกับบุคลิกในการช่วยเหลือคนของหลวงปู่ ซึ่งแปลกกว่าพระรูปอื่นและเป็นเอกลักษณ์ของท่านคือการยกพระเสี่ยงทายตอบคำถาม ย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่ท่านจะเปิดตัวออกมาสงเคราะห์คนอย่างทุกวันนี้ ครั้งที่หนึ่งหลวงปู่เทพโลกอุดรเคยมาหาท่านหลังจากที่ท่านเสร็จกิจหมดแล้วบริสุทธิ์แล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดรมาบอกท่านให้สงเคราะห์โลกมนุษย์ในยามเกิดวิกฤต ครั้งที่พระศรีอาริได้มาหาท่านและบอกให้ออกมาสงเคราะห์โลกได้ ครั้งที่เหล่าเทวดาและพรหมาอาราธนาท่าน อยู่ต่ออีกตอนมาอยู่สวนสงฆ์ปีแรก ย้อนกลับไปอ่านบทความของเพจช่วงปี 2564 ตอนที่ท่านหลอดเลือดหัวใจอุดตันพร้อมกัน3เส้นจนต้องฟุบหมดสติลงกับที่แล้วลูกศิษย์อุปัฏฐากก็พาท่านไปโรงพยาบาลได้ทันท่วงที ปัจจุบันท่านใส่ขดลวดหลอดเลือดหัวใจ2เส้นครับ ท่านจึงได้ตอบไปว่าหากจะให้ออกมาสงเคราะห์คนและสัตว์จะไหวหรือ เพราะท่านชราภาพแล้วจะเอากำลังที่ไหนไปช่วยเหลือคน พอท่านพูดตอบในจิตขณะนั้นเอง องค์พระข้างบนพระพุทธเจ้ากับพระศรีอาริ จึงบอกว่าจะช่วยและให้หลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่ช่วยหลวงปู่ หลังจากนั้นท่านจึงรับนิมนต์ออกมาช่วยอย่างเปิดเผย และเหตุที่ท่านต้องยกพระตลอดเวลานั่นคือการเสี่ยงทายถามพระ รูปหล่อนั้นของหลวงปู่เทพท่านใช้ยกประจำท่านบอกว่าหากจะช่วยคนอย่างกระทันหันหรือฉับพลันยกเทพโลกอุดรจะเร็วกว่า และรู้ทันทีพ่อใหญ่เทพอุดรจะช่วยทันที แต่บางกรณีที่หนักเกินไปหรือเป็นกรรมใหญ่เกินวิสัยท่าน ท่านก็จะส่งจิตถามพระศรีอาริ หากช่วยได้ท่านจะบอกไปตรงๆ แต่หากไม่สามารถทำได้ท่านจะบอกว่ามันเป็นกรรม กรณีของแอดมินเองท่านบอกว่ามันเป็นกรรมครับ แต่ท่านก็ทิ้งท้ายว่าไม่นานเดี๋ยวก็หาย แอดมินเลยใจชื้นขึ้นมาดีใจจนน้ำตาไหลเลยครับ เพราะหลังจากนั้นอีกไม่นานประมาณ 5-6 เดือน แอดมินก็หายจากโรคที่เป็นอยู่แต่ไม่ได้หายขาดยังเป็นอยู่นิดๆหน่อยๆพอรำคาญแค่นั้นเองครับ หลวงปู่ท่านมีบุญบารมีสัมพันธ์กับพระข้างบน และมีพระข้างบนมากมายคอยช่วยท่านตลอดเวลา ท่านจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าเทวดาพรหมทั้งหลายจึงเกรงใจท่านและช่วยเหลือท่านตลอด ความเลื่อมใสที่ผู้เล่ามีต่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในยามที่เอ่ยถึงหลวงปู่มหาศิลา ภาพแรกที่ผุดขึ้นในใจของผู้เล่าคือเงาร่างสูงโปร่งของพระชรา ผู้มีแววตาอ่อนโยน แต่ลึกซึ้งราวกับรู้ทันหัวใจมนุษย์ทุกคนที่ก้าวเข้าไปหา หลายคนคงเคยเห็นภาพนั้น ภาพหลวงปู่ยกองค์พระที่ไม่มีเศียรขึ้นเหนือศีรษะอย่างสงบงามและมั่นคง ภาพนี้แม้เห็นบ่อยก็ไม่เคยจางจากใจ เพราะมันไม่ใช่เพียงการยกองค์พระธรรมดา แต่เป็นการยกด้วยจิตตั้งมั่นเป็นการเสี่ยงทายที่สื่อสารกับสิ่งสูงสุด องค์พระนั้นคือรูปหล่อของหลวงปู่เทพโลกอุดรแต่ไม่มีเศียร เพราะหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรไม่ให้ยึดติดกับรูปหน้าหรือรูปลักษณ์ภายนอก จะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ได้อยู่ที่ความงามของรูปแต่อยู่ที่ความจริงของใจ เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้น้ำเสียงแฝงความนับถือผสมความพิศวง เขาเล่าว่า หลวงปู่ศิลามีวิธีช่วยคนที่แปลกกว่าพระทั่วไปไม่ใช่ด้วยการทำนายตามตำราไม่ใช่ด้วยคำสั่งสอนยาวเหยียด แต่เป็นการยกพระแล้วฟังคำตอบจากเบื้องบน เบื้องหลังเรื่องนี้ยิ่งน่าศรัทธา ครั้งหนึ่งหลังจากที่หลวงปู่เสร็จกิจหมดแล้ว คือจิตบริสุทธิ์หมดจดหลวงปู่เทพโลกอุดรได้มาปรากฏต่อหน้า ขอให้ท่านออกมาช่วยโลกในยามวิกฤต ครั้งต่อมา พระศรีอาริพระโพธิสัตว์แห่งอนาคต ก็มาอาราธนาเช่นกัน ครั้งที่สามเหล่าเทวดาและพรหมทั้งหลายก็ลงมาขอร้องให้ท่านอยู่ต่อเพื่อช่วยมนุษย์และสัตว์โลก แต่ในวันหนึ่งปี 2564 ร่างกายของท่านถึงขีดจำกัด หลอดเลือดหัวใจอุดตันพร้อมกันถึง3เส้นท่านล้มฟุบหมดสติ หากไม่มีลูกศิษย์นำส่งโรงพยาบาลทันเวลา คงไม่มีโอกาสฟังเรื่องเหล่านี้อีกแล้ว แม้ใส่ขดลวด2เส้นแล้ว ท่านยังเอ่ยกับเบื้องบนด้วยความจริงใจว่า ร่างนี้แก่ชราแล้ว จะเอากำลังที่ไหนมาช่วยคน เสียงตอบจากพระข้างบน ทั้งพระพุทธเจ้าพระศรีอาริดังขึ้นในจิต เราจะช่วยและให้หลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่ช่วย ตั้งแต่นั้นท่านจึงออกมาช่วยเหลืออย่างเปิดเผย โดยใช้การยกพระเป็นสื่อหากต้องตัดสินใจช่วยใครอย่างฉับพลัน องค์หลวงปู่เทพโลกอุดรจะตอบเร็วที่สุด และหากเรื่องใดหนักเกินวิสัยท่านก็ส่งจิตไปถามพระศรีอาริตรงๆ บางครั้งคำตอบก็คือมันเป็นกรรม ผู้เล่าเล่าถึงประสบการณ์ตรงด้วยน้ำเสียงตื้นตัน วันหนึ่งเขาไปหาหลวงปู่ด้วยโรคที่เรื้อรังมานาน หลวงปู่บอกตรงๆว่าเป็นกรรม แต่ก็ทิ้งท้ายว่าไม่นานเดี๋ยวก็หาย เพียงคำพูดนั้นก็ทำให้หัวใจผู้เล่าโล่ง น้ำตาไหลอย่างไม่อายใคร และในอีกไม่กี่เดือนต่อมา โรคที่ว่าก็ทุเลาจนแทบไม่เหลือ ผู้เล่าสรุปด้วยความเลื่อมใสว่า หลวงปู่ศิลามีบุญบารมีโยงใยถึงพระเบื้องบน มีเหล่าเทวดาและพรหมคอยช่วยอยู่เสมอ จึงไม่ใช่แค่พระเถระชรารูปหนึ่ง แต่คือผู้ที่ทั้งสวรรค์ยังให้เกียรติและเกรงใจ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องภูผากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ผมจะเสิร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย